รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ตอนนี้มาดูเรื่องของปัญหาทางเท้ากันบ้างดีกว่าแหมเราก็หวังใจว่าถ้าได้ผู้ว่าคนใหม่ปัญหาทางเท้าแบบนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะวันนี้เป็นเรื่องของทางเท้ากับสะพานลอยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าไม่รู้ตอนก่อสร้างออกแบบเนี่ยเขานึกกันยังไงถึงทำให้คนเดินผ่านไม่สะดวกแล้วจะเป็นทางเท้าได้ยังไงนะคะเรื่องแบบนี้ส่งน้องเดียเกษราบัวลอยลงพื้นที่ไปดูหลายคนงงมันยังไงเนี่ยทางเท้ากับสะพานลอยเชิญดูเลยค่ะในอย่างนี้ก็ได้เหรอค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ มาสำรวจสะพานลอยนะซอยรัตนาธิเบศร์ 17 ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี มีคนแจ้งพิกัดมาว่าเดินบนทางเท้าไม่ได้เลย นั่นไง คนที่เดินบนทางเท้าต้องลงไปเดินบนผิวการจราจรแบบนี้ อันตรายมาก เขาว่ากันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อ แต่เรามาถึงจุดที่เดินหน้าต่อไม่ได้แล้ว ก็เพราะสะพานลอยก่อสร้างบดบังทางเท้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ ทางเท้าก็สำคัญ สะพานลอยก็สำคัญ แต่ดูเหมือนก่อนสร้างจะไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเอาซะเลย คนที่นี่ต้องลงไปเดินบนผิวถนน หากรถที่วิ่งอยู่เลนซ้ายสุดเบรกไม่ทัน อาจจะชนเขาให้หนำซ้ำต้องคอยระวังรถจักรยานยนต์ที่ย้อนสอนด้วยนะ เท่านั้นยังไม่พอ ใต้สะพานลอยเป็นป้ายรถเมล์รถเมล์แต่ละคันก็ต้องเข้าป้ายทำเอาคนเดินเท้าต้องมองซ้ายมองขวาก่อนจะเดินหวาดเสียวมาก
เป็นอย่างนี้เลยบางทีรถจอดมันก็จะเหมือนกับว่าเราอ่ะบางทีเราต้องหลบอ้อมรถไป แล้วบางทีเดินกัน3คนมันก็เดินไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องค่อยๆดันกันไปทีละคนทีนี้เราก็ต้องคอยมองหน้ามองหลังอ่ะมันเป็นบ่อยพี่เจอบ่อยทุกวันบางทีก็แบบถ้าแบบเราไม่เห็นรถชนเราได้เลยนะ
คนเดินผ่านกันเยอะไหมพี่อย่างตอนเย็นตอนเช้าอะไร
เยอะค่ะเยอะตรงนี้มันอันตรายพี่บอกเลยแต่ถามว่ายังไม่เคยมีเหตุการณ์รถชนกันนะแต่ว่าถ้าแก้ได้อะดีเลยค่ะตรงเนี้ย
ดูขนาดทางเท้าสิคะแคบขนาดนี้แค่จะวางเท้ายังไม่ได้เลยหากให้พยายามเดินบนทางเท้าต้องเอามือเกาะเสาสะพานลอยเป็นตุ๊กแกแบบนี้ใช้วิชาตัวเบาที่สุดหรือจะเปลี่ยนให้เดียไปใช้ช่องทางนี้ก็มุดไปเลยสิคะโอ้ยข้อเข่าก็ไม่ดีหลังก็ปวดทางนี้ไม่ได้จริงๆหรือจะเปลี่ยนให้ไปเดินผ่านซอกข้างบันได แต่ดูท่าแล้วจะเดินผ่านไม่ได้เพราะแคบและเล็กเกินผู้สัญจรผ่านไปมาบอกหากจุดนี้แก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องฝากบรรดารถที่วิ่งเลนซ้ายสุดให้ชะลอดูคนเดินทางเท้ากันหน่อยหรือมีหน่วยงานมาติดป้ายแจ้งเตือนสักนิดก็ยังดี จะว่าเดียบ่นก็บ่นเถอะอยากเห็นหน้าคนออกแบบจริงๆ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม